พรุ่งนี้วันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศ วันคล้ายวันประสูติของพระองค์ ในเทศกาลคเนศชยันตี ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ขึ้น 4 ค่ำเดือนมาฆะ เหล่าสาวกจะทำการอุทิศตนแด่องค์พระพิฆเนศในวันนี้ เป็นการแสดงออกถึงความรักและความศรัทธาต่อพระองค์ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใกล้ชิดกับพระองค์มาก ในเรื่องของจิตวิญญาณ ผู้ศรัทธาที่เคร่งครัดจะทำการถือศีลอดในวันนี้ และทำพิธีบูชาพระองค์ด้วยความสุขของจิตใจ และในวาระโอกาสเทศกาลคเนศชยันตี วันแห่งมงคลยิ่งนี้ ที่ Pikanesuan Devalai จะมีพิธีบูชาพระพิฆเนศให้ผู้ศรัทธาได้ทำการบูชาพระองค์ ตามหลักของนิกายคณปตยะ เป็นการแสดงถึงความรักและเคารพพระองค์ ในพิธีกเนชปูจา ถวายแด่องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เพื่อความสมบูรณ์สำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ถวายการบูชาพระองค์ตามขั้นตอน รับติลักษณ์ผงศักดิ์สิทธิ์จากอัสตวินายักษ์ทั้ง 8 จากเมืองปูเน่ประเทศอินเดีย ทำพิธีชำระล้างอาชามนัม สรงสนานด้วยน้ำปัญจอมฤตในพิธีอภิเษกกรรม ถวายของบูชา เครื่องบูชาแด่องค์พระพิฆเนศ ถวายดอกไม้สด ถวายหญ้าแพรก และถวายเทียนเพื่อแสงสว่าง ถวายไนเวทยำอาหารแด่องค์พระพิฆเนศ ขนมลาดูช็อกโกงาที่เหมาะสำหรับการถวายพระองค์ ในวันคเนศชยันตีนี้ และขนมบุนดี้ช็อกโกงาบาฟี่ ที่อยากให้ผู้ศรัทธาได้ลองหลังได้รับเทวประสาทมากๆ ถวายอารตีแด่องค์พระพิฆเนศ ซึ่งจะมีกูรูจี โดยมาสเตอร์เบส อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี จะนำทำพิธีและอธิบายทีละขั้นตอน นำถวายและสวดมันตราจากพระเวททำบูชาไปพร้อมๆกัน ด้วยความสุขและความสบายใจ สามารถเข้ามาทำพิธีกเนชปูจาได้ด้วยตนเอง ในวันกเนศชยันตี เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม ไม่ต้องจองคิว เข้ามาทำพิธีได้ตลอดทั้งวัน และจะมีพิธีมหามังคลาอารตี พิธีใหญ่ในเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ผู้ศรัทธาสามารถมาร่วมพิธีได้ ด้วยความศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศร่วมทำบูชา ร่วมสวดมนต์ ร่วมถวายอารตี ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ด้วยความรักและความศรัทธาต่อพระองค์ ฉลองในวันคล้ายวันประสูติเทศกาลคเนศชยันตี เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ที่ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ กันมาดิบัปปาโมเรีย